สวัสดีครับก็ผม Bankgarmo เกม caster แคสเกม The Glitched Attraction Five Nights at Freddy's Fan Game เช่นเคยผมนะ หลังจาก part ที่แล้วผมก็แทบจะรู้วิธีการรับมือทุกตัวแล้วผมนะ ที่เหลือก็คือจะออกไปยังไง <laughs> ต้องทำอะไร ผมก็ดูคอมเมนต์มาหลายคนก็บอกว่าพี่ต้องไปเปิด หาของในลิ้นชักหรืออะไรก็ว่าไปครับผมนะ ผมไม่ได้ทำ <laughs> ผมมัวแต่จดจ่อกับต้องต่อไอ้นั่นให้มันเสร็จใช่ไหม โดยที่ไม่รู้ว่าทำไงต่อต้องไปหาของต่อใช่ไหม โอเคไหม <laughs> เวรกรรมเอ้ย ตัวนี้เป็นตัว demo อยู่ด้วยนะ อย่างยากขนาดนี้ แต่ตัว full มาจะขนาดไหนวะเนี่ย Interact กด E ใช่ไหม บอกว่าเปิดลิ้นชักเปิดอะไรได้ ผมหาของลิ้นชักได้อะไรแบบนี้ เออ งั้นเดี๋ยวจะลองเปิดดู เพราะว่านี่ไงลิ้นชักพวกนี้มันเปิดได้ งั้นเดี๋ยวเราจะลองดูอะมาถึงตัวเปิดเลยแล้วกันไหมเปิดได้ไหมเปิดได้จริงด้วยแม่ง นี่ไงเปิดแล้วเจอกุญแจครับผมนะ กุญแจอะไรวะ ซึ่งก็น่าจะเป็นกุญแจเนี่ย มันอยู่ใกล้สุดแล้ว <laughs> ลองไขดูได้ปะไม่ได้ โอ้ย ลืมไปว่าไอ้หานี่มาแบบไม่มีเสียงแสด <laughs> คือตัวอื่นมายังได้ยินเสียงทักไอ้ตัวนี้แม่งแบบมาเงียบเลยถ้าเราไม่ทำอะไรโอเค แต่ว่าตำแหน่งกุญแจจะเหมือนเดิมไหมคือถ้าผมจำได้ว่ากุญแจไหนอยู่ที่ไหนก็จะง่ายนะ ผมจะได้ว่ากุญแจแรกอยู่ที่ตรงกลางนี่ แล้วผมเปิดด้านซ้ายไม่ได้งั้นก็น่าจะเป็นด้านขวา เปิดกุญแจ เอ้า มันเปลี่ยนไปเหรอ ตายหาละ เฮ้ย เฟรเดนทำอะไร โอเค อยู่นั่น กด E แล้วก็ไขนี่ก่อน ไม่ได้ นี่ โอเค ได้ละ โอเค ได้แล้วผมนะ แล้วเราต้องเปิดก่อนไหมหรือว่าไปต่อก่อนไม่แน่ใจเว้ย อย่านะเฟย ตัวเห็นตัวเห็น ก้มนั่นไงกุญแจอีกดอกหนึ่งฮึบเฮ้ย มีใครมาไม่มีกด E ฮึบ กดไม่ได้ต้องก้มไปกดไง เก็บมาด้วยกุญแจโอเคได้ละยาอืมไขเปาะเปิด เอ้ยอะไรอะไร อะไรหานี่มาจากไหนอ่ะไอ้นี่ผมก็ไม่รู้ว่าต้องรับมือยังไงคือมันจะต้องอยู่ข้างหน้าหน้าต่างก่อนใช่ไหมแต่ผมไม่เห็นมันมาเลยมาตอนไหนวะ เออ ตัวเดียวที่ผมไม่รู้วิธีการรับมือคือไอ้หัวไอ้เนี่ยแหละผมจำได้แล้ว <laughs> คือถ้ามันเข้ามาคือตายเลยใช่ไหมไม่มีทางทำอะไรได้ใช่ไหม อ้าว อ๋อตกใจยังไม่เริ่มก็ว่าไอ้ไนท์แมร์บอยไปไหนไหนแล้วมันก็จะมา ฮึบฮึบ E สเต็ปได้หนึ่งอันแต่เมื่อกี้ผมเปิดไม่ได้ผมเปิดกุญแจครบแล้วนะไม่ยังไม่ออกมาปึ๊บ ไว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 ต้องไวดูให้ดีโอเคปิดพวกนี้ใช้ไปแล้วปิดให้หมด เปิดมา เปิดมาไม่มีอยู่ชั้นล่างสองมันโอเคปิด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 มันอยู่ชั้นล่าง อืมต้องก้มมาอืมอืมมา อยู่นั้นโอเคฮึบ ดูให้แน่ใจไม่มีใครยังมาไม่มีใครมาโอเคแล้วก็กดนี่ปุ๊บแล้วก็ไขนี่ปุ๊บเรียบร้อย มาแล้วโอเคงั้นเราเข้านี่ Login แฟลตแบร์ไม่มา เห็นหน้ามาแล้ว ต้องระวัง โอเคครับ อ่า ออกมาออกมา อืม แล้วส่องไฟฉายได้เสียงเฟเดนปึ๊บ โอเค เปิดดิ เปิด โอเค อ๋อ นี่ไง เปิดกล่องก็จะได้นี้มาผมนะ ชิ้นส่วนที่หายไปตรงนี้แน่เลย โอเค ได้แล้ว ทีนี้ผมก็ต้องมานั่งต่อให้ครบให้หมด มา แล้วก็มาเริ่มกันเลย เคลเอ้ย ไม่รู้ว่าไปเปิดเอาภาพ โอ้โหได้ยินเสียงนี่ไงได้ยินเสียงนิดหน่อยตอนแม่งมา เรียบร้อยนะ โอเค คือแบบไม่แน่ใจว่าผมต่อให้เสร็จแล้วค่อยไปเปิดเอาอันสุดท้าย หรือว่าเอาอันสุดท้ายมาก่อนค่อยต่อให้เสร็จ มันก็คงไม่ต่างกันเท่าไหร่มั้ง เปิดมารีบปลดกุญแจเลยก็น่าจะดี เสียงอะไรวะ ได้ยินนะเว้ย เดี๋ยวนะเว้ย ฮึบ ฮึบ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  อันนี้ก็ต่อมาหลายทีเริ่มคล่องแล้วหรือเปล่า พูดว่าเริ่มคล่องปุ๊บ เฮ้ย ทำไมมันจับไมค์แปลกๆวะเฮ้ย เออ โอเคเฮ้ย อย่านะเว้ย ไม่รู้เว้ยไนท์แมร์แฟตแบร์จะมาตอนไหน เรียบร้อยครบ ครบไปไงต่ออ่ะ เดี๋ยว เอ้ย มันยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ มันยังมีอันหนึ่งที่ผมต้องไปเปลี่ยน background ตรง background อย่านะเว้ย แม่งจ้องและมันจะมาใช่ไหม ฮึบ โอเค เปิด เปิด เปิดดิ เฮ้ย มาแล้ว ฮึบ บางทีมันก็มาเงียบๆในตัวเนี้ย บางทีมันก็ไม่ส่งเสียง ต้องระวังให้ดี โอเค โอ้ใหม่อะไม่มารัวจังวะเฮ้ย ก๊อก เคลเอ้ยไหนโมเดลเน่ใจเย็นดิ อย่าเพิ่งมารัว ฮึบ แฟลตแบร์ไปแล้ว โอเค มันจะมีด้านหลังที่ผมยังไม่เสร็จ ปั๊บปั๊บ ยังอีกเหรอ ปั๊บปั๊บ หมดยัง น่าจะหมดแล้วนี่ เฮ้ย ทำอะไร เฮ้ย อะไรอะไร เฮ้ย ก็เสร็จแล้วไม่ใช่เหรอ แต่ผมยังไม่เห็นความเปลี่ยนแปลงอะไรเลย อะไรมาจากไหนวะ มึงมาจากไหนเนี่ย กูไม่เห็นเห็นมาเลย แล้วมันก็เข้ามาดื้อๆอย่างนี้ก็ได้อะ มันเสร็จแล้วอ่ะ มันจะมันจะมีอะไรอีกอะวะ ผมก็ต่อครบหมดแล้วนะ อันนี้งงจริง มีอะไรอีกอะที่ผมยังไม่รู้ ความยากของเกมนี้คือหืมผมอาจจะต้องไปดูวิธีทั้งหมดแล้วค่อยมาเล่นอะไรอย่างเงี้ยแหละ จะสนุกไหมเนี่ย พูดถึงแล้วตรงนี้มีอะไรไหม เปิดมาโอเค เปิดนี้ได้ป่ะ เปิดได้ อ๋อ มันจะมีรหัส save นี้ด้วยอีก เช็ดเคลไม่มีอะไรให้กูแก้เยอะแยะเลย รหัส save คืออะไรอ่ะ อันนี้ไม่รู้ คงต้องหารหัสมาละมั้ง ให้เดาน่าเป็นภาพนั่นน่ะ ภาพที่อยู่ตรงนั้นใกล้ๆ save แต่คือผมต้องทำอะไรบ้างวะเนี่ย เราลองปลด save ดูก่อนไหมไหนขอดูดิเนี่ย save ต้องเอากี่รหัสไม่ได้บอกไว้ โหมีแต่เลข คือผมต้องกดรหัส กดอะไรบ้างเนี่ยดิ เราจะนับจากอะไร อืม นับจากตัวละครในภาพแล้วไม่บางตัวก็ เคต้องหาเฮ้ยอย่านะเว้ยเอามาโอเคกูตายแล้ว <laughs> เซด คือแบบต้องหาเลขในนั้น มันจะเป็นเลขอะไรได้บ้างอันนี้ไม่รู้นะ เนี่ยนี่คือรหัสเซฟใช่ไหม หรือไม่ใช่วะผม สามสี่ห้าหกเจ็ดสามสี่หรือไม่ใช่วะ รหัสเลขมัน ลองต่อนี้ครบแล้วรหัสเลขอาจจะโผล่มาก็ได้ถ้าให้เดาแต่ว่ามันจะโผล่ที่ไหนอะ เฮ้ยเฮ้ยอ่ะผมต่อกัน อย่านะเว้ย ต่อเสร็จแล้วค่อยไปหาโอ้ มันอยู่ข้างเลยแล้วโอ้โห เนี่ยบางทีมันก็มาเงียบๆไปปีนี้ เก่งจริงทุกครั้งที่มาส่งเสียงดีวะ <laughs> ฮึบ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 เฮ้ย มาอ่ะอืม เร็วฮึบโอ้ย เฟดเดินก็มา เร็วโว้ย นั่นไงเริ่มสั่นแล้ว เออ อ่ะ ได้แล้ว น่ารำคาญจริง เฮ้ยเฮ้ยอย่านะเว้ย เฮ้ยมาป่ะมาจริงด้วยหืมไม่ทันแล้ว คือถ้ามันเข้ามาปุ๊บคือยังไงก็ตายเนาะ มันมีอะไรหลายอย่างว่ะ <laughs> นี่ตัว demo นะบักแฮน แต่โอเคไหม ผมพอจะเข้าใจแล้วหรือหรือไม่เข้าใจไม่รู้เหมือนกันผมว่าปลดล็อกกุญแจเลยก็คงจะดีจะได้ไปต่อให้มันเสร็จทีเดียว อืม มาถึงปลดล็อกเลยก็คงจะโอเคอยู่มา ปั๊บเปิดเปิดเปิด ชั้นแรกจะมีอันหนึ่งอืม จับมาไขขาขาขาไข ไขเออฮึบไม่มีใครมาโอเคปิดปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เปิดสองอันล่างฮึบเปิดเปิด ไม่มีเดี๋ยวยา หันมองโอเคก็จะเป็นอันล่างทั้งนั้นปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ยายาโอเคได้กุญแจมาก็เก็บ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 ไม่ได้อืมมันเตี้ยเกินเก็บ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 สิวะ มันเก็บยากจริงกุญแจ เก็บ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 กดเก็บไม่ติดอืม เอาอีกห่าได้มึงเก็บกุญแจไม่ได้ว่ะเป็นห่าอะไรเนี่ย กดไปแล้วนะแต่มันไม่ติด เก็บ เก็บไม่ได้กูเก็บกุญแจไม่ได้เป็นห่าอะไรเด็กนะ ต้องก้มไปเก็บเหรอถ้าก้มมันก็มองไม่เห็นกุญแจสิวะอะไรของมันวะเนี่ยกุญแจเก็บยาก <laughs> กูเก็บไม่ได้ถ้ามันอยู่ล่างสุดนี่เก็บอย่างยากเลยเพราะอะไรเพราะถ้าก้มไปมันก็มองไม่เห็นอยู่ข้างบนแม่งก็เก็บไม่ได้โอ้ไม่เข้าใจ <laughs> อะไรของมัน ภาวนากุญแจมันอยู่ชั้นบนจะดี สตาร์ทมาจะเปิดสองชั้นนี้ก่อนเลย ปิดนี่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 กุญแจแม่งก็อยู่ในชั้นล่างไอ้เฟยเอ้ยมันเก็บยากมันเข้าใจไหมอยู่เฉย เสียงอะไรไม่รู้เอออืม อยู่ชั้นนี้ป่ะไม่อยู่ชั้นนู้น อะไรเนี่ยโอ้ยนะ ไม่ทันโว้ย เอ้ ยุ่งกับกุญแจมันยุ่งกับมันดิออกสิครับออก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 อ้าว กูค้างกูออกไม่ได้ กูออกไม่ได้ตัวกูค้างมีไม่มันบั๊กเยอะจังวะ สมแล้วที่ชื่อเกมว่ากริดครับผมนะบั๊กเยอะที่เป่งเลยรอบนี้ล็อกแล้วออกไม่ได้คืออะไรเนี่ย <laughs> โอ้ยนะ มันยากอยู่นะไอเกมเนี่ย <laughs> ผมจะผ่านได้เนี่ยผมรู้ว่าผมต้องทำอะไรต่อก็ยังไม่ผ่านอยู่ดี Come on man มาอืมปิดเลยเปิดลิ้นชัก ไม่เคยจะอยู่สองอันนี้อืมน่ะมันอยู่ข้างล่างข้างล่างข้างล่างมันเก็บอย่างยากเลยหาย เสียงอะไรมึงรีบมาจังวะเฮ้ย โอ้โหไม่มีอะไรทำอะไรเลยมึงมาแล้วอะ ใจเย็นดิ เค เนี่ยภาพก็สั่นแล้วก็อะไรก็เยอะแยะเนี่ยวางแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวมาแล้วมาแล้วแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยเนาะ อืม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 พอใจยัง โอ้โหมากันรัวมากมึงรีบกันเหรอเฮ้ยกูแค่จะเอากุญแจมึงรีบกันอย่างนี้เลยเหรอวะ ถ้าจะเอากุญแจก่อนคือแม่งจะมารัวกันอย่างนี้เลยเหรอวะเค เก็บกุญแจไม่ได้ไอ้มึงก็โผล่มารัวกันชิบหายเลยโอ้ยพวกเวเลย เป็นอะไรกันวะมึงไม่ต้องมารัวขนาดนั้นก็ได้ป่ะ เค เก็บกุญแจเนี่ยเก็บไม่ได้เออได้แล้วอีกหายเอ้ย ต้องก้มไปอ่ะอ่ะ ก็ล็อกล็อกโอเค ยังไม่มีใครมา อยู่ชั้นบนอ้าวรอบนี้มันอยู่ชั้นกลางอยู่เว้ยเด้ยแม่งกุญแจมันสุ่มซะ อย่านะ แบทแบร์ไนท์แมร์น่าจะใกล้มา รอบนี้แม่ง fail มาผมว่ายากเลยอะ ดู fail มากๆมันหายากเลยขนาดนี้ฟัง เอาคุณอยู่ไหนอะเอา กุญแจอีกอันนึงไปไหนอะ เอากุญแจหาย อะไรมึงเนี่ย ฮะ เอ้า กุญแจหายดอกหนึ่งอีก เอ้า อะไรของมึงเนี่ย กุญแจหายไปได้ยังไง กุญแจหายไปได้ยัง เกมหาอะไรวะ มีการกุญแจหายด้วย กูจะรีบปลดล็อกมาแปะจะไปหมุนทีเดียวก็ไม่ได้แหละกูต้องหมุนก่อนแล้วค่อยมาปลดล็อกหรือไงเนี่ยฮะ เพราะมือนี่ก็รีบมากันเหลือเกินนะพอกูจะเอากุญแจก่อนเนี่ยไอ้พวกเฟนนี่ <sighs> ไม่สนด้วยจะเอากุญแจก่อน ให้มันเสร็จไปแปะไว้ได้ทำอย่างทีเดียวอ้าว เออรอบนี้แม่งไม่ลงมาหนักและเกมนี้หนักและอ้าวอ๋อโอเคยังมาอยู่ <laughs> มันรวนนะผมนะผมว่าเกมมันเริ่มรวนแล้วต้องออกเข้าใหม่ดูแล้ว อ่ะ ไม่ได้นี่โอเคครับมองมองมองไม่มีอะไร ปิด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  เปิดข้างล่างก่อนเลยเพราะรู้ว่าเดี๋ยวแม่งน่าจะมีข้างล่างฮึบฮึบอย่าด้วย เสียงอะไรโอ้มาแล้วโอเค อืมอืมล็อก บอลลูนบอยมันขยับแยะ แฟตแบร์ เออ ฮึบ จบไปฉาย จบไปฉายอืม โอ้ ปิด ไปแล้วกุญแจ กุญแจไม่อยู่ข้างล่างเหรอ เออโอเคอยู่นี้ง่าย ใจเย็นกูไขก่อน ได้ละโอเคเปิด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 โอเคมา ไปใส่นี่ได้มาแต่แรกโอเค แล้วเราก็จะเริ่มเช็คแฟตแบร์ก่อนไม่มาเช็คบอลลูนบอยโอเคแล้วก็ อืม หืมหืมหืมโอเค แฟตแบร์บางทีมันก็ไม่อยู่นะแล้วสักพักมันก็โผล่มาเลย ไม่รู้จะรอมันจังหวะไหนไม่นี่หามุมยากเหลือเกินอย่านะเว้ย ตอนนี้ยังไม่เห็น อะทำไรเฟเดนกูเห็นนะ แฟตแบร์ยังไม่เห็นนะมันยังไม่อยู่ตรงต้นไม้ปกติมันจะอยู่ก่อน แล้วมันก็อยู่จะโผล่มาเลยอะไรอย่างนี้ผมไม่ประมาทหรอก เรียบร้อย มาแล้วโอเค แล้วปุ๊บโอเค แฟตแบร์ยังไม่เห็นเลยไนท์แมร์ ได้ยินเสียงมันแล้วทีนึง แต่มันจะมาเลยปะ คือตอนนี้คือ เสียงอะไรวะฮืออยู่ได้ อืมมาหลวโอ้ได้ยินเสียงกิ๊กอ๋อนี่ไงเลขมาแล้วเออนี่แหละคือผมทำสำเร็จครบมันจะขึ้นมาอย่างนี้เข้าใจแล้วเวยเด้ย นี่ไงพอได้คือแปลว่าตอนแรกที่ผมได้เลขไม่ครบอ่ะดิผมยังหมุนได้ไม่หมด แสดเลยเนี่ยถ้าหมุนครบแล้วคือมันจะเป็นอย่างนั้นเลยโอเคเข้าใจละ อันนี้รอดูเท่าไหร่เลขอะไรสามเจ็ดแปดห้าสองสามโอเค แต่แฟลตแบร์มันใกล้จะมาแล้วบอกว่าต้องระวังอย่าเลยสามเจ็ดแปดห้าสองสามโอเคเออ ฮึบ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 มายังมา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 กูว่าแล้วไม่ต้องมาตัวเลงอยู่ฮึบ สามเจ็ดแปดห้าสองสามสามเจ็ดแปดห้าสองสามสามเจ็ดแปดห้าสองสามก็อ่า สามเจ็ดแปดห้าสองสาม อย่า ก็ไปแล้วอ่ะเอ้า ไงต่ออ่ะก็ถูกแล้วไม่ใช่เหรอ ก็สามเจ็ดแปดห้าสองสามไง หรือกูต้องมานั่งเรียงเลขด้วยเหรอ สามเจ็ดแปดห้าสองสามไง ไม่ได้เหรอเฮ้ยทำไร หรือกูต้องมานั่งเรียงด้วยเหรอว่าเลขไหนอยู่ตรงไหนอีก ได้เลขแล้วยังไม่พอเหรอสามเจ็ดแปดห้าสองสาม ต้องมานั่งเรียงด้วยเหรอวะโอ้ยบ่อย สามเจ็ดแปดห้าสองสาม เรียงยังไงอ่ะ สามเจ็ดแปดห้าสองสาม สามสี่ห้าหกเจ็ดสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเอ้ย ไม่ไม่เกี่ยว เคเอ้ยแล้วกูจะรู้ลำดับการเรียงไหมเนี่ย สามเจ็ดแปดห้าสองสามไง มันมาแล้วโอ้ยกลู เคเอ้ยรู้เลขแต่ก็ยังเปิดไม่ได้อยู่ดีอย่างเงี้ยนะ เรียงยังไงอ่ะต้องดูภาพนั้นเพื่อเรียงเลขให้ถูกเหรอ ตายห่าแล้ว เอ๊ะ เนี่ย สามเจ็ดแปดห้าสองสาม ลองกดอีกทีดิ สามเจ็ด แปดห้าสองสามกิ๊ก อ๋อลืมเปิดเมื่อกี้ลืมเปิดเอาใหม่ สามเจ็ด แปดห้าสองสามกิ๊ก ได้เว้ยเออโอเค ได้แล้วได้อะไรมา ได้ค้อนโอเคไปแงะใช่ไหมแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เราจะแงะประตูออกไปได้ใช่ไหมเอ้ยโอเคว่ะผมว่าผมมาแล้ว เราใช้ค้อนเพื่อแงะไอ้ไม้นี่ออกไทยเดา มา ทำอะไรให้อืมโอเคแงะ เฮ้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 แงะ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  โอ้ยต้องแงะทีอันด้วยอย่าด้วยเฮ้ยเดี๋ยว แงะ แงะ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  เช็คแฟตแบร์ แงะ แงะ เออเอออะไร อะไรเกมนึกว่าเกมค้างใช่ไหมแงะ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 แล้วก็แงะหมดแล้วโอเค ไปนะกูไปแล้วกูไปแล้วอะไรอะไรมึงอะไรมึงอะไร what the fuck what the fuck what the fuck ทำอะไรเฮ้ยเร็วดิเปิดประตูเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรอดแล้วรอดแล้วเมื่อกี้ไนท์แมร์บอนนี่ผมมาจากไหนไม่รู้ผมนะเฮ้ยกูรอดมาแล้ว เย้ End of demo ขอบคุณที่เล่น complete demo อย่างที่บอกไป อืมว่านี่คือหนึ่งใน demo เท่านั้นนะ อืม demo จะมีหนึ่งในห้าห้องที่สามารถเล่นได้เท่านั้นก็คือห้องนี้ใช่ไหมเออ ในตัวเต็มก็จะมีห้าห้องเลยอะไรแบบนี้ใช่ไหมเออ ก็ขอบคุณที่มาเล่นด้วยกันนะ เออ thank you ครับผม โอเค พิชิตแล้วผมนะ ไนท์แมร์บอนนี่โผล่มาคุณซาโดหมด เป็นเกมที่ก็น่าสนใจและมีความยากค่อนข้างจะเอาเรื่องอยู่ครับผมนะ แต่ว่าก็น่าสนใจไว้ตัวเต็มมาแล้วค่อยมาเล่นใหม่ก็แล้วกันนะผมนะ เป็นเกมที่ต้องไขปริศนาจริงนะผมนี่แบบโห คือจริงผมเข้าใจถูกหมดแล้วแหละ ผมแค่ทำบางจุดพลาดบางจุดจนงงเอง เกมมันไม่ได้แบบว่าซับซ้อนยากขนาดนั้นต้องมานั่งดูนู่นดูนี่ <laughs> โอเคเดี๋ยวผมก็ชนะได้ผมนะ ใครชอบคลิปนี้ลืมกดไลค์ใครแชร์แล้วก็เม้นเพื่อเป็นการใจผมสำหรับผลงานผมนะ ถ้าเกิดใครอยากดูผมเล่น Five Nights at Freddy's fangame นี้อีกก็ลืมกดไลค์กันเยอะตอนนี้ก็ขอไปก่อน goodbye หมอย good night พิวเป็นหนึ่งในเกมที่ภาพสวยโคตรๆด้วยนะ เป็นอะไรที่น่าจับตามองจริง